แลงนี้ยายสิเฮ็ด ทอดมันหัวปลีเด้อจ้ะ ส่วนผสมก็นี่ล่ะ มีเนื้อไก่สับแล้วก็มีพริกแกงใบมะกรูด ยายก็สิเอาหัวปลี ตอนแรกยายว่าสิหมก หมกหัวปลีใส่ไก่ล่ะ เหมือนอะไรมันไม่พร้อม มันบ่พร้อมจักอย่างยายก็เลยว่าสิเปลี่ยนใจเฮ็ดนี่ล่ะ ทอดมันหัวปลี เอาทุกอย่างใส่กันแล้วก็สิขยำเลยบางคนมันก็สิเอาไปตำล่ะแต่ว่ายายบ่ตำยายสิคั้นเอาซื่อ สิตอนใหญ่โคโลเคเลติ คั้นให้เครื่องมันเข้ากัน ให้เครื่องกับพริกแกงเข้ากันเนาะ นี่ล่ะสูตรคิดขึ้นเองนี่ล่ะ แต่ว่าก็หมกก็สิแซ่บเดะเนาะแต่ว่า เปลี่ยนใจอย่างนั่นล่ะที่จริงไปเก็บฮอดใบตองมาเลย ใส่ไข่ลงไป ไข่สิใส่จักสองหน่วยหน่วยมันบ่ใหญ่เนาะ ใส่ไข่ไก่ลงไปสองหน่วย ยำต่อไปค่ะ ยำไปเรื่อยๆ ยำให้มันเข้ากัน หอมแล้วเด้อ <laughs> ถ้าได้แล้วก็หอมแล้วพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละวันนี่ล่ะพอดีมันมีหัวปลีอยู่หัวหนึ่งถ้าไปสวนมื้ออื่นดอกหัวปลีนี่ยายก็สิเอาแป้งมันลงไปใส่หน่อย เวลาเทออกบ่ล่ะแป้งมันโอ้ จั่งใด ทั้งถือกล้องทั้ง สิเฮ็ด อืม อืม แป้งมันก็สิเทยากแท้ ยำให้มันเข้ากันระหว่างแป้งกับ เครื่อง ความเค็มน่ะบ่น่าสิปรุงแล้วล่ะ เพราะว่าเดี๋ยวยายจะ คิดว่ามัน อันนี้แล้วนะ แล้วก็สิใส่แป้งโกกีเข้าไปอีก แป้งโกกีนี่จะทำให้มันมีความกรอบเนาะ ส่วนแป้งมันก็ทำให้มันเหนียวหนึบ ข้างในก็จะเหนียวเหนียวหนึบหนึบ ข้างนอกก็จะกรอบๆเนาะ นี่แหละเนาะมันบ่มีความถนัด ยากนำว่าอั่น ทั้งถือกล้องทั้งอัน ใส่น้ำตาลกับผงนัวลงไปขยำ ความเค็มน่ะบ่น่าสิใส่ <laughs> เพราะว่าในแป้งโกกีมันก็สินัวๆแหน่ แล้วก็ในพริกแกงก็สิมีความนัวแหน่ แต่ยายก็บ่ได้ใส่พริกแกงหลายดอก อาจสิสีสันบ่ค่อย รุนแรงปานใด เดี๋ยวยายก็สิไปทอดเด้อแต่ถ้าเบิ่งตอนทอดอีกเทื่อหนึ่ง ทอดแล้ว สิบ่ทอดเทื่อละหลายทอดละน้อยๆทอดสิบางๆแหน่ ทอดออกมาก็หอมเลย เหลืองหอมมากเลยจ้า เป็นตาแซ่บ นี่หน้าตา เป็นตาแซ่บบ่น้อพี่น้องเอ้ย ทอดมะกรูดโรยหน้าจะได้หอมๆ เนี่ยแล้วแล้ว ทอดมันหัวปี หน้าตาเป็นไงมั่งคะอร่อยน่ากินไหม ขอบคุณที่รับชมเด้อ ช่องชีวิตบ้านๆยายจอยจ้ะ